วันนี้อยู่ที่วัดปันเสานะครับ เป็นวัดโบราณ นะครับ ที่อยู่ใจกลางเมืองเชียงใหม่นะครับ นะครับ เคย ผมเคยมาครั้งแรกนะครับ เมื่อปีที่แล้ว ก็คือ ตอนที่มาทำพิธีจุดเทียนสืบชะตานะครับ บูชาเทพนพเคราะห์ กับอาจารย์นะครับ วัดค่อนข้างสวยครับ สงบเงียบอยู่กลางเมืองเชียงใหม่นะครับ นะครับ ถ้าใคร ว่างก็มาแวะเวียน กราบขอพรนะครับ พระเจ้าแสงคำเมืองนะครับ นะครับ ทำบุญนะครับ ไหว้ขอพรแล้วก็กรวดน้ำนะครับ คือจุดกรวดน้ำพระแม่ธรณี นี้นะครับ เอ่อ สอบถามทางท่านเจ้าอาวาสนะครับ ก็คือด้านล่างท่านจะฝัง เป็นพระแม่ธรณีหลายๆองค์ไว้อยู่ด้านเบื้องล่างนะครับ ปกติเราทำบุญกรวดน้ำเราก็จะไปกรวดที่ต้นไม้ใช่ไหมครับ แต่ที่นี่คือสามารถกรวดได้ผ่านที่ตรง บริเวณนี้ได้เลยนะครับ ถึงเหมือนกันนะครับ พระพุทธรูปค่อนข้างสวยนะครับ จริงๆที่กุฏิเจ้าอาวาสเนี่ยจะมีพระ หยกนะครับ อยู่องค์หนึ่งนะครับ เก่าแก่มาก ผมก็ไปกราบไปไหว้ขอพรมาแล้วเหมือนกันนะครับ ก็ค่อนข้าง ศักดิ์สิทธิ์พอสมควรนะครับ นี่นะครับ ด้านหลัง นะครับ จะเป็นพระธาตุนะครับ คือบริเวณวัดค่อนข้างสงบนะครับ นะครับ จะเป็นวัดเงียบนะครับ ไม่ค่อย บางคนไม่ค่อยรู้ด้วยซ้ำนะครับ แต่ค่อนข้างสงบครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่วัดกำลังปรับปรุงนะครับ หลายๆอย่างนะครับ แต่จะบอกว่า พลังงานและหลายๆอย่างค่อนข้างดีนะครับ ผมมาหลายรอบแล้ว นะครับ อันนี้เป็นบริเวณพระธาตุนะครับ ค่อนข้างสวย ท่าน ท่านเจ้าอาวาสเห็นบอกว่าจะสร้างพญานาคด้วยนะครับ อยู่ด้านหน้านะครับ เพื่อ รองรับ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เหมือน ให้ดูสวยงามนะครับ แต่ว่าพระธาตุเนี่ยเป็นพระธาตุเก่าแก่นะครับ บริเวณวัด สวยงามสงบร่มเย็นมากนะครับ ตอนนี้มันก็เป็นกำลังเป็นขั้นตอนในการแบบปรับปรุงสถานที่ ถ้าใครว่างก็มาไหว้ขอพรกันได้นะครับ